นะครับนี่ครับ บีบใส่เลยก็ อนุญาตใช้มือเปล่าเลยนะครับ จิงจูฉ่ายลงไปนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาทำต้มเลือดหมูหม้อใหญ่หม้อใหญ่นี่นะครับหม้อใหญ่มาก ต้มเลือดหมูก็จะมีเครื่องเยอะนะครับเนี่ยจะมีไส้เพาะแล้วก็ตับ การล้างเครื่องในหมูนี่ก็ต้องใช้เกลือนะครับเกลือใส่ไปเลยเยอะๆใส่ไปอีกนะกระเพาะหมูด้วยนะครับใส่ไปอีก ล้างเพื่อเขาดับคาวเสร็จแล้วก็จะใช้น้ำส้มสายชูใส่ลงไป นี่ เกลือน้ำส้มสายชูนะครับ ขยำเลย ขยำเสร็จแล้วก็จะมาล้างน้ำเปล่านะครับ น้ำต้มก็ต้องใส่เกลือไปด้วยนะครับ น้ำส้มสายชู เครื่องในก็ใส่ลงไปเลย ต้ม1 ชั่วโมง ครบเวลาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักออก พักไว้ เสร็จแล้วก็มาล้างน้ำให้มันสะอาดอีกทีนะครับ อันนี้ก็น้ำประปาที่บ้านก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ยได้แค่นี้แหละ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาหั่นนะครับ ก็จะหั่น ยาวประมาณ5 เซนติเมตร กะเอา กระเพาะนะครับกระเพาะ จิงจูฉ่ายนะครับนี่ครับหน้าตาแบบนี้ก็เป็นสมุนไพรของทางจีนนะครับ มีคุณสมบัตินี่ต้านมะเร็งเลยแล้วก็เด็ด เด็ดนะดูเด็ด มาตบายครับการแมว ก็หาซื้อยากนะครับต้องหาแหล่งเขาเลยตลาดสดทั่วไปเนี่ยไม่มีอะหายาก นี่ก็ไปสั่งมานะครับสั่งมาข้างบ้าน เครื่องในนี่ก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ทำหมูเด้งนะครับก็จะใช้หมูสับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล พริกไทย พริกไทยป่น น้ำมันพืช น้ำเปล่า ค่อยๆนวดนะครับ แต่น้ำเยอะอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวน้ำจะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูเอง นวดไปเรื่อยๆ นี่นะครับก็ใช้เวลานวดอยู่5 นาทีแล้วนะครับน้ำเนี่ยแทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ยังนวดอยู่นวดต่อไป นี่นะครับก็ใช้เวลานวดอยู่15 นาทีนะครับแบบนี้ ถุงก็ยัดไปในแก้วนะครับแล้วก็ตักใส่ แบบนี้นี่ง่ายๆเราจะพักเก็บไว้ในตู้เย็นอีกนะครับ นี่ แบบนี้แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่จะไม่ทำให้เลอะมือนะครับ แล้วก็ดึงมาชุบโอเค เรียบร้อย ใส่ถุงนะครับเสร็จแล้วเวลาจะใช้เนี่ยก็เอากรรไกรมาตัดตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้บีบแล้วก็ดูดปิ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 ดนะครับนี่นะเราก็จะแช่ตู้เย็นไว้1 คืน เลือดหมูก่อนที่ใส่หม้อต้มก็เอามาลวกก่อนนะครับ ลวกฆ่าเชื้อก่อน1 รอบ รากผักชี กระเทียม หอมใหญ่ หัวไชเท้า กระดูกหมู ผงทำน้ำก๋วยเตี๋ยว ซอสปรุงรส เกลือ ก็จะใช้เวลาเคี่ยว1 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ความหวานจากกระดูกหมูแล้วก็ผักออกมานะครับ ต้มครบเวลาแล้วนะครับแล้วก็มาใส่หมูเด้ง หมูเด้งที่เราใส่ถุงเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับนี่ครับ บีบใส่เลยก็ อนุญาตใช้มือเปล่าเลยนะครับ ล้างแล้ว ไว้ดี
มาพูดอยู่มาร้องอยู่มั่งร้องแงจะมางองแบบนี้ จะตีมือ
หมูเด้งของเราสุกแล้วนะครับก็จะใส่เครื่องในที่หั่นไว้แล้วใส่ลงไปเลย ตอนนี้เราก็ใช้ไฟอ่อนนะครับอ่อนที่สุดเลยนะครับเพื่อไม่ให้น้ำขุ่น เลือดหมูที่ลวกไปแล้ว น้ำเดือดแล้วก็จะใส่จิงจูฉ่ายลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่แล้วก็ กดให้จม
ตีไปเลย
จัดใส่ชามเสร็จแล้วก็จะโรยด้วยกากหมูกระเทียมเจียวนะครับ ต้มเลือดหมูจิงจูฉ่ายหม้อใหญ่พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ หม้อใหญ่นะครับแต่ว่า ตักใส่ชามนะครับแบบนี้ ต้มเลือดหมูจิงจูฉ่ายหม้อใหญ่ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็จะปรุงรสตามชอบนะครับ เปรี้ยวเค็มเผ็ด พริก น้ำส้ม น้ำปลา น้ำส้มสายชู น้ำตาล ตามชอบเลยนะครับ ปั๊มมี่ก็กระเทียมเจียวหอมๆเลยนะครับปั๊มมี่โอ้ไปใกล้ๆไม่ได้ ร้อนแรงร้อนแรง ร้อนนะครับจะเป็นเช้าๆแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับเช้ามืด ไม่ใช่ฮะมืดนั่นแหละไม่เช้ามืดหรอก ก็สนใจไปกินนี่ครับก็จะกินในถ้วยนะครับนี่นะข้าวอยู่ในถ้วยแบบนี้ ไปครับไปครับไปครับครับโอ้ย